Hello, Thailand!
เหลือเวลาอีกแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นก็จะถึงสงกรานต์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบหก และในช่วงนี้โซเชียลมีเดียเริ่มมีคลิปของต่างชาติพูดถึงสงกรานต์ สองพันยี่สิบหก หลายๆคนบอกว่าผมรอสงกรานต์มาทั้งปี และหลายคนบอกว่าสงกรานต์นี้กลับไทยแน่นอน สงกรานต์ของประเทศไทยนั้นมันมีมานานตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยหลักฐานจากบันทึกของชาวดัชในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ที่เดินทางมาเอเชีย และมาแวะที่อยุธยา อ้างอิงจาก The History of Japan ได้อธิบายอาณาจักรสยาม ว่าในสมัยกรุงศรีนั้นพวกเขามีเทศกาลสงเคราะห์ประจำปี เช่นในตอนต้นปีจะเรียกว่า Songkran หรือสงกรานต์ ตัดภาพมาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สงกรานต์ในยุคนั้นไม่ได้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ก็จะเป็นการจัดงานประเพณีตามหมู่บ้านในฉบับของตน ซึ่งงานใหญ่ก็จะจัดตามหัวเมืองอำเภอและหัวเมืองจังหวัด แต่ที่กรุงเทพนั้นถือว่าจัดใหญ่จัดเต็มสมชื่อณสนามหลวงมาแทบทุกปี เมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีก่อนก็จัดใหญ่ได้ขนาดนี้ ในยุคปี สองพัน ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว สงกรานต์คือความสนุกแบบเรียวๆ เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติ backpacker เริ่มมีต่างชาติเข้ามาร่วมฉลองบริเวณถนนข้าวสารกันแล้ว บรรยากาศคือสนุกกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่ได้ยกระดับเป็น global event ขนาดนั้น และล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นการ rebrand ครั้งใหญ่ที่รัฐบาลจัดงานในชื่อ Maha Songkran World Water Festival หลังจากที่ยูเนสโกประกาศให้สงกรานต์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกใบนี้ เรียกได้ว่าเป็นการ rebrand ประกาศให้โลกได้รู้เลยว่าเทศกาลนี้มันยิ่งใหญ่ระดับโลกไปแล้ว ซึ่งต่างชาติก็เริ่มมองว่าสงกรานต์มันเทียบเท่ากับ Tomorrowland หรือ Rio Carnival ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาสัมผัสให้ได้ หากคิดว่าแอดพูดเกินจริง งั้นเราไปสำรวจความคิดเห็นจากต่างชาติกันเลย นี่ยังไม่ถึงช่วงสงกรานต์ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร งั้นเรามาเริ่มจากความคิดเห็นจากพ่อหนุ่มคนนี้ เอาไฟบินมาฟาดกันเลยทีเดียว คนนี้ได้บอกเลยว่า Finnair เอ วาย หนึ่งสี่หนึ่ง เฮลซิงกิ ฟินแลนด์ ถูกกรุงเทพ ประเทศไทย วันที่ สิบ เดือน สี่ สองศูนย์สองหก สิบหก คืน yes พร้อมกับรูปอิโมจิพร้อมเล่นสงกรานต์สุดๆ ต่างชาติคนต่อมาได้บอกเลยว่า โอเค กรุงเทพ ฉันกำลังไป
เอาไปแบ่งคอ
ชาวอินโดนีเซียคนนี้เริ่มมีการแท็กเพื่อนแล้วว่า เตรียมพาสปอร์ตของคุณ สงกรานต์ปีนี้เจอกันแน่ ต่างชาติคนต่อมาได้บอกไงว่า และฉันจะกลับไปอีกครั้ง ปีนี้เป็นครั้งที่สามของฉันแล้ว ต่างชาติคนนี้ไม่รู้มาก่อนว่าประเทศไทยมีเทศกาลแบบนี้ ก็เลยได้มาคอมเมนต์บอกว่า ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ฉันจะไปอินโดนีเซียในช่วงเดือนเมษายน สงสัยฉันจะต้องยกเลิกเที่ยวบิน แล้วเปลี่ยนแปลงเส้นทางแทน ความคิดเห็นต่อมาคือความห่วงใยจากชาวไทยได้บอกเลยว่า คุณควรใส่รองเท้าครอส เดินเล่นช่วงสงกรานต์นะคะ ถ้าใส่รองเท้าแตะธรรมดา เดี๋ยวมันจะกัดขาคุณ แหม่เรียกได้ว่ารองเท้ากินขาเกิดขึ้นทุกปี คนต่อมาได้บอกเลยว่านี่เป็นเทศกาลอีเวนท์ที่ฉันชอบที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเจอมาเลย ต่างชาติคนต่อมาได้บอกเลยว่ามีใครจะไปบ้างไปด้วยกันไหมฉันมาจากประเทศโคลอมเบียอเมริกาใต้ ต่างชาติคนต่อมาได้บอกเลยว่าดีใจมากครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาสัมผัสงานนี้คือทุกคนสนุกกันมากแล้วก็เล่นน้ำกับทุกคนใครก็ตามที่ขวางหน้าชอบสุดๆรักเลย คนต่อมาได้บอกไว้ในภาษาสเปนไว้ว่านี่คือหนึ่งเหตุผลหลักที่ทำให้ฉันอยากมาเที่ยวประเทศไทยมากที่สุดนั่นก็คือสงกรานต์นี้แหละ คนต่อมาบอกว่าแฟนๆ บี แอล หรือซีรีส์วายก็รอคอยเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เนื่องจากว่าสงกรานต์ปีที่แล้วเหล่าบรรดานักแสดงซีรีส์วายออกมาร่วมฉลองสงกรานต์ด้วยเรียกได้ว่าดึงฐานทัพแฟนคลับซีรีส์วายจากทั่วโลกให้ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันเลยทีเดียว ต่างชาติคนต่อมาได้บอกแกว่านี่มันเป็นเทศกาลที่ดีที่สุดสนุกมากมากแต่เตรียมใจไว้เลยว่าแกจะโดนน้ำเย็นสาดจนเปียกโชกครั้งที่ก้าวขาออกจากบ้าน คนต่อมาจากบราซิลได้บอกเลยว่าใครก็ได้พาฉันไปที่ประเทศไทยที คนต่อมาจากชาวจีนได้บอกเลยว่าฉันอยากไปประเทศไทยมากฉันอยากไปประเทศไทยจริงๆนะ ต่างชาติคนนี้ได้บอกว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะไปสงกรานต์ดีหรือจะไปงาน Tomorrowland ดีเลือกยากชะมัด ประเด็นนั้นก็คือปี สองพันยี่สิบหก Tomorrowland จัดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรียกได้ว่าปีนี้ประเทศไทยนั้นจัดงานระดับโลกพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าคุณเลยทีเดียว
Tailue อยู่ในฟอร์
ต่างชาติคนต่อมาได้บอกเลยว่า รอฉันด้วยนะฉันกำลังมากับปืนฉีดน้ำของฉัน ต่างชาติคนนี้ได้บอกเลยว่าฉันพร้อมแล้ววันที่ สิบสองถึงสิบเก้า เมษายนที่ภูเก็ตพัทยาและกรุงเทพ ต่อมาจากชาวอินโดนีเซียเขาก็ได้มาเปรียบเทียบสงกรานต์กับเทศกาลท้องถิ่นไว้ว่า เอาจริงๆแล้วความสนุกเนี่ยมันไม่แพ้กันเลยกับเทศกาลเจียจุยที่อินโดนีเซีย มันสนุกเหมือนกันนะ เหมือนที่เมืองเสลัดปันจัง เท่าที่แอดไป research เทศกาลเจียจุย เป็นเทศกาลสาดน้ำเฉลิมฉลองตรุษจีน ประเพณีท้องถิ่นของชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีน ไปดูมาแล้วมันก็เหมือนสงกรานต์จริงๆ จากนั้นก็มีคอมเมนต์จากชาวเมียนมา คนนี้ได้บอกไว้ว่า ทุกคนรู้จักสงกรานต์ของประเทศไทย แต่กลับลืมตินยาน หรือสงกรานต์ของเมียนมาไปซะงั้น และก็ได้มีความคิดเห็นจากชาวเมียนมามาคอมเมนต์ไว้เยอะเลย ประมาณว่า นี่มันคือเทศกาลของชาวเมียนมานะ ประเทศไทยก๊อปปี้เทศกาลของเมียนมา ซึ่งมันเยอะจริงๆนะคอมเมนต์แบบนี้ แล้วแบบนี้กัมพูชากำลังขึ้นสงกรานต์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมด้วยนะ เอ๊ะ แล้วใครเป็น original เอาจริงๆแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ประเพณีปีใหม่พม่า อาตาติงยานก็ได้ขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เช่นเดียวกับสงกรานต์ของประเทศไทยที่ขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และประเพณีปีใหม่ สงกรานต์ติงยาน เป็นประเพณีร่วมทั่วเอเชียใต้ นี่คือสงกรานต์ประเพณีปีใหม่ของชาวอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือ พม่าก็มีแน่นอน จีนตอนใต้ สิบสองปันนา ชาวไทย ประเทศไทย ชาวเวียดนามตอนเหนือก็เฉลิมฉลองประเพณีเช่นเดียวกัน และมันก็คล้ายกันมากสุดๆชาวลาว กัมพูชา ชาวสยามในมาเลเซีย ซึ่งทุกที่ก็ล้วนได้รับวัฒนธรรมมาจากอินเดียผ่านศาสนา แต่มันกลับกลายเป็นกระแสว่าประเทศไทยไปเอาวัฒนธรรมของคนอื่นมาซะอย่างนั้น แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ จะว่าไปแล้วสงกรานต์คนไทยอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอวันหยุด ส่วนต่างชาตินั้นตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้มาเล่นน้ำนี่แหละ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไวเสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด donate ต่อลมหายใจให้กับช่องนี้ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ